สตันท์แมนอะไรอย่างนี้ไง ที่เวลาเป็นแบบฉากบู๊ฉากแอคชั่นเขาจะใช้ stunt เข้ามาช่วยไง
จัดท่า รองเท้าต้องใส่ให้คุ้มเจ้านายซื้อมาตั้งอเมริกาไม่ใส่
อเมริกาเหรอ
ว้าย เท้าเหลืองมากเลย
ทำอะไรอ่ะ
วอร์ม
พี่จะ warm อย่างนี้พี่อย่า warm เลย
เรา warm ท่าที่เราถนัดเขาบอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการ
น้องพี่นี่เรานะ
ใช่น้องพี่นี่เรา
ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่จ๋า
อยู่ที่ปันนาสตันอะคาเดมี่
เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนนะฮะหลายคอมเมนต์ที่บอกเรามาว่า เราทำรายการ นี้เพื่ออะไรเนาะจุดประสงค์คือ1วัน1อาชีพเราอยากถ่ายทอดให้ทุกคนดูว่าในเมืองไทยอ่ะ
ใช่ มีอาชีพอะไรบ้างแล้วเราทำได้หรือทำไม่ได้
มีตั้งหลายอาชีพ ใช่แล้วที่สำคัญเลยเราเป็นหนี้จริงๆเราก็ใช้หนี้เนาะ
ใช่
ใครอยากเอาไปทำอาชีพอะไรก็ตามดูพวกเราได้นะฮะแล้วอย่าลืมช่อง
ใช่ Subscribe ช่อง Guy Haru Family ให้ด้วยนะ
ใช่เราอยากถึง 2 ล้าน
กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม
เนี่ย เขายิ่งคอมเมนต์บอกอยู่อย่าพูดสวนกัน
ว่า โอ้ย ไม่ก็ทำตามเขาหมด
แต่ชอบนะเวลาเราอ่านคอมเมนต์แล้วแสดงว่าเขาดู
มีแต่คนบอกพี่ทิศหล่อพี่ทิศหล่อชอบเลย
อ่ะอันนี้เป็นอาชีพเหรอพี่จ๋าที่เรามาเนี่ย
ปังปัง ใช่ คือสตันพี่ทิศรู้จักดิ
สตันที่อยู่ดีๆแล้วก็หยุดอ่ะ
ไม่ใช่ สตันท์แมนอะไรอย่างนี้ไง ที่เวลาเป็นแบบฉากบู๊ฉากแอคชั่นเขาจะใช้ stunt เข้ามาช่วยไง ในหนังในละครอ่ะ
ไอ้ที่เจ้านายเล่นก็ไม่ได้เล่นเองเหรอ
เจ้านายเล่นเองเจ้านายอ่ะ
เอาเหรอ <laughs> คิดว่าเจ้านายขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาปุ๊บมาเป็นสตันอย่างเงี้ย
เอง บางคนก็จะเป็น stunt ที่ขับแทนหรือกระโดดแทนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นก็ได้ค่าตัว
ได้ค่าตัวเยอะนะบอกเลยหนูเคยจ้างแบบหนูให้วันเป็นหมื่นเลยนะ
จริงอ่ะ
จริง
เอาง่ายเลยวันนี้เราต้องมาเรียนอาชีพนี้
ใช่คือมาเรียนการเป็นสตันเพื่อนำไปใช้ได้
ครับ ครับ
จริงเพื่อประกอบอาชีพได้นะ
แล้วเวลามีงานเขาจะเรียกเราไปไหม
เรียกเขาก็จะมี contact อยู่ในสาย stunt ไง คิวใครว่างหรืออะไรเขาก็จะส่งกันยิ่งประสบการณ์เยอะคนก็จะยิ่งรู้จักมาก
ไปแบบนี้ นี่อาจารย์พนาผมตั้งแต่อาจารย์พนาเสียชีวิตไป
รู้จักอีกแล้วเหรอ
ผมอายผมดูเมื่อก่อน
อุ้ย ลมพัดเลย
ผมดูเห็นไหมผมพัดมาเลย
ลมพัด ลมพัดเลย นี่เดี๋ยวเจอกับพี่บอย
ครับ
พี่บอยเป็นเจ้าของที่นี่สวัสดีค่ะพี่บอย
พี่บอยครับครับ
อ๋อ
ครับ
พี่ตอง
พี่อะไรนะอ๋อพี่ต่อ
พี่ตองเป็นเจ้าของที่นี่อาชีพสตันเนี่ยได้รายได้เยอะไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ได้เยอะเลยนะครับแต่ว่า
ได้เยอะอยู่ใช่ไหม
ขึ้นอยู่กับความสามารถด้วยครับ
ประสบการณ์อะเนาะใช่ไหมพี่ตอง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอย่างสตันเนี่ยมันไม่ได้หาเรียนกันแบบง่ายๆเนาะตามโรงเรียนตามมหาลัยอะไรมันไม่
ง่าย
ครับ
ได้มีก็ส่วนใหญ่ที่เขามีความสามารถขึ้นมาก็ประสบการณ์ล้วนๆครับ
ๆค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เราต้องมาฝาก
ยากไหมคะยากไหม
ยากนะครับเพราะว่ามันต้องเรียนหลายอย่างมันต้องเรียนทั้งศิลปะการต่อสู้ทั้งเรื่อง
ยากเลยใช่ไหม
ยิมนาสติก
โอ้
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพวกการใช้อาวุธอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าในหนังที่เราเห็นว่ามันต้องมียิงปืนฟันดาบ
ใช่ใช่
ขี่รถเตะต่อยเนี้ยมันก็ต้องเรียนหมดนะครับทุกอย่าง
เดี๋ยววันนี้มีคนมาสอนให้พวกเราใช่ไหม
มีครับมีน้องๆสตันมา
เดี๋ยวฝาก
ได้ก็
ช่วยสอน
ด้วยนะฮะ
ฝากเนื้อฝากตัวไปเลยเดี๋ยวพอทำเป็นปุ๊บมีงานพี่ตองก็ส่งมาให้พวกเราเลย
เหมือนต้มยำกุ้งใช่ไหม
เออเหมือนต้มยำกุ้งเลย
ที่ว่า อย่างนี้ใช่ไหม
เออใช่
แต่ตามหาช้างเขาตามมาแล้วเราก็ตามหาอย่างอื่นละ
บอกเลยว่า
มาจากไหมค่อยกลับมาสอน
สตันเนี่ย
หลายๆอย่าง
เป็นอะไรที่น่าลองทำและน่าสนุกมากเดี๋ยววันนี้จะตั้งใจเรียนเลย ตั้งใจเรียน ไม่น่าจะไหว เมื่อกี้ไอ้ หูแบบ
เดี๋ยว ไอ้ข้างล่างเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก
ไอ้ข้างบนเนาะเสียวเนาะ
ตรงข้างบนเนี่ยน้ำตาไหล
ซึ้งเลยอ่ะกลัวน้ำตาไหล พร้อมพร้อม พร้อมยัง
ผมอยู่ข้างล่างนะ
ฮะ
ผมอยู่ข้างล่าง
ให้หนูอยู่ข้างบนแล้วเหรอ
ใช่พี่ขึ้นข้างบนพี่จ๋ากระโดดชอบ
เดี๋ยวลองดูลองให้เขาสอน
พื้นฐาน มวยก็จะเป็นตั้งการ์ด
ตั้งการ์ด
เราจะเอาขาที่ แยบครับไว้ข้างหน้าขาซ้ายแล้วถนัดฝั่งไหนบ้าง
แต่ขวา
ขวา
ขวาก็ตั้ง
ค่ะ
เวลาออกหมัดเราจะทิ้งไปทั้งหัวไหล่ครับ
ครับ
อย่างนี้ อย่าตัวอย่าโยกอย่าโยกไปข้างหน้าครับ
อ๋ออย่าโยกตัวนิ่งๆครับ
มัน จะทำให้สรีระดูไม่ดีแล้วก็เป็นหมัด
ตัวนี้
ที่ถนัดเราจะเป็นออกสมมติว่าแยบสักสองทีแล้วก็หนึ่งสอง
ครับ ครับ
โอเค
ต่อยตรง
ต่อยตรง
เหมือนผมอยู่ข้างหลังก็เดินได้ เอาอย่างนี้ครับ
อ๋อ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
ได้
คู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ผมน่ากลัวมาก
เฮ้ยไม่กลัว
เอาชีวิตจริงเลยนะ ผมวิ่งตั้งแต่เห็นหน้าแล้ว
คนนี้นี่เขาจ้างจากตันบอล
โอ้โห
ใช่
เมื่อกี้ได้เลยเหรอ
เอาพี่นะอย่าโทษพี่นะ
ครับผม
เมื่อก่อนนี่เขาชายก็เขาชายแล้วเจอมาพี่บอกไว้ก่อนนะ
ดูว่าดูสวยเจอพี่
สองแล้วปั้ง
ต่อไปเตะก็เป็นอย่างนี้ครับ
ใช่พี่ขาหลังเอาออกมาอีกครับ
อ๋อ
ใช่ครับถ้าเป็นอย่างนี้
ผลักแล้วมันล้ม
ใช่ครับแต่ถ้าพี่เอาอันนี้ออกมานิดนึงครับ
เพื่อให้สรีระเกิด
เห็นไหม
เออ
อันนี้เตะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ถ้าเตะแบบนักมวยก็ต้องใช้แข้งเข่าอ่ะ
นักมวยมันใช้แข้งเข่าแต่ถ้าสตาร์ทเราใช้หน้าเท้า
มันจะไม่เจ็บ มันดังเฉยๆแต่มันไม่เจ็บ
เดี๋ยวพี่ลองเตะเข้าเลย
ไม่แต่มันจะไม่ค่อยเจ็บเลยไหนดูดิ
อย่างนี้เหรอ
ไม่เอา
ยืนอยู่โอเคหนึ่งสองสามอุ้ยขอโทษนะเจ็บ
ถูกแล้วถูกแล้ว บิดสะโพกถูกแล้ว
เล็งที่หัวไหล่เล็งที่หัวไหล่
เล็งที่หัวไหล่
ไหล่หลุดแล้วระวังนะ ไหล่แรงนะ
สวยสวยท่าสวยมากยับสองที
ช้าต่อยเตะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ลอง
โอ้
พี่น็อตขาต่ำ
เจ็บมันเจ็บแล้วไงมันสูง
ไม่ นี่เขาอาจจะไม่กล้าเตะพี่นะ
กูรอมานานแล้ว
ใครจ้างกูบ้าง ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
แล้วก็เหวี่ยงมานี่ เหวี่ยงมา เหวี่ยงมา ฮึบ ฮึบ
กล้อง and action
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
เมื่อกี้เต็ม
เดี๋ยวอีเจสามมึงไปเตรียมรถโอ้โหถ้าเตะขนาดนี้ เฮ้ยเดี๋ยว
เมื่อกี้มันอิน
เดี๋ยวข้างซ้าย
มันอิน
โอ้โห ข้างซ้ายใช้ไม่ได้หรอ ซี่โครงมันปัก
ทำช้าๆออกเสียงอย่างเดียวมาพร้อมไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
การอย่างเดียวโดนล้มลง
น่ากลัวเป็นคนโดนทำอ่ะน่ากลัว
ใช่ที่ตัวเองใส่กูจะปาก โอ้โห เต็มเลย
ต่อไป เป็นด่านสุดท้ายแล้ว อันเนี้ยบอกเลยว่าแบบมันดูน่ากลัวมาก
เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ดิ
คือมันเป็นแบบมีความเริ่มมีความสูงแล้วกระโดดตกลงมาละ
ธรรมดา ธรรมดา
โอ้
คนผู้ช่วยขึ้นมาคนนึง
พี่แจ๊
ให้หนูก่อนเหรอ อุ้ย มันต่ำๆไม่ต่ำนะ
ต่ำนะ เอ็นตัวลงมาท่านอน
ลองดูเลยนะ
ใช่ลองดู
ย่อได้
ย่อได้ย่อได้ อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ได้ได้ได้อ่ะพี่ลองดูพี่ลองดู
โอ้โห ฟ้าระวังฟ้าระวัง แล้วคนสูงด้วยดิ
จากย่อๆก็ได้พี่แต่ว่าอยากให้รู้สึกว่า เวลาลงอ่ะ ไม่อยากให้รู้สึกว่าขาลงก่อนอยากให้รู้สึกว่าลงทั้งตัว พร้อมกัน ย่อๆก็ได้ครับย่อๆแล้วค่อยๆทิ้งตัวลงมาไม่ต้องโดดนะก็ทิ้งตัวลงมา อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้
อันนี้คือหลับตากระโดด
เราไม่ต้องเราห้ามหลับตานะต้องลืมตานะ ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าเราจะถึงพื้นเมื่อไหร่นะเราจะจัดท่าไม่ทัน ให้รู้สึกว่าลงเต็มตัวนะอย่าให้รู้สึกว่าขาลงก่อน ลงเต็มตัว จัดท่า เนี่ย หลับตาเลย พี่ไม่เห็นพี่ลงไง พี่จัดท่าไม่ถูกเลยเมื่อกี้เพราะพี่หลับตาลงมา เมื่อกี้มันยังเป็นข้างหน้าอยู่นะอยากให้เป็นข้างๆอย่างนี้อยากให้รู้สึกข้างๆลงอย่างนี้ อยากให้ข้างหน้าลงอย่างนี้ อ่ะฟุก ข้างๆข้าง เนี่ยข้าง เอ็นตัวลงมาข้างๆข้างๆ อะไรประมาณนี้ยังได้อยู่
ซ้อมตาย
ใช่
ซ้อมโดดอันนี้ดีเลยอ่ะธรรมชาติมากเหมือนตาย
คือถ้าลืมตามันจะเห็นนี่เลยไง
ใช่เราอย่าหลับตานะ
ถ้าหลับตาตะกี้มันจะเป็นอย่างตะกี้
ใช่
อ๋อนี่แหละคือหลักเนาะ
ทิ้งมาเลยทิ้งมา
ทิ้งตัวลงมาหันข้าง
จับกระโดดอยู่เนาะ
ทีนี้อยากให้ขาลงก่อนอยากให้ลงเต็มตัว
ลงเต็มตัว
อยากให้รู้สึกว่าขาลงก่อนนะให้รู้สึกว่าข้างๆเราลงก่อนให้เป็นตัวเราลงก่อน อึ๊บ
งอขาลงก่อน
แต่ก็ยังโอเคแต่ถ้าลงได้ก็ยังโอเค And action
ติดข้าพยัคฆ์
And cut โอเค
เดี๋ยว บเลยแล้วเนี่ย
เสียวอ่ะ
เสียวจริงพี่จ๋า
And action
ปล่อยฉันฉันจะไปตัน
เสียวไหม
เสียวดิตอนลงเมื่อกี้
มันแบบมองดูแต่แผ่น
มันมองแล้วแผ่นมันอยู่ไหม สนุกนะแต่ยากนะต่อไปจะไม่ต่อค่าตัวสตันแมนแล้ว อ่ะ
ไม่น่าเชื่อ
มาดีกว่าอาจารย์แล้วก็พี่ตองนะ อันวันนี้พวกจ๋าพี่เป็นไงบ้างคะคุณครูทั้งหลาย
พื้นฐานสวยอยู่
พื้นฐานได้ไหมถ้าฝึกไปเรื่อยๆนะ
นี้มันต้องฝึกอย่างต่อเนื่อง
ส่วนใหญ่กว่าจะไปทำงานจริงได้เขาใช้เวลาฝึกแบบนานไหมคะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนผมจะมีหลักสูตรการฝึกอยู่ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงขั้นที่แบบจะไปออกงานได้เลยก็คือ3 เดือน
3 เดือน
ใช่แต่เป็น3 เดือนที่หยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะ
ฮะมาทุกวันเลยเหรอ
ใช่ครับ
กี่ชั่วโมงคะ
ก็ตั้งแต่9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
เหมือนเรียนเลยอะ
ใช่
แต่อย่างนี้ดีนะได้ออกกำลังกายแล้วได้
สมัยก่อนเขาจะซ้อมแบบนั้นเลย แต่ว่าสมัยนี้มันจะมีแบบว่าแยกไปซ้อมได้มีแบบ work from home อะไรเงี้ยซ้อมกันได้อะไรเงี้ยไม่ต้องมาซ้อมทุกวันได้
มาใครสนใจพี่จ๋ามาที่นี่บอกเขาดิว่ามายังไง
สำหรับคนที่สนใจนะอยากจะมาเรียนกับที่ปันนาสตันอะคาเดมี่นะก็สามารถแบบติดต่อเข้ามาใน Facebook ได้เลยเดี๋ยวจะขึ้นว่าติดต่อยังไงเบอร์พี่ตองนะแล้วก็มาเจอคุณครูทั้ง3คนได้เลยครูปุ๊กครูฟ้าครูน็อต บอกเลยว่าเขาสอนสนุกมากเอาจริงๆคิดว่าแบบมาออกกำลังกายก็ได้จริงๆมันก็เป็นพื้นฐานของการออกกำลังกายด้วยเหมือนกันพื้นฐานการต่อยมวย พื้นฐานยิมนาสติกนะพี่ วันถ้าไปทำงานจริงได้เงินยังไงบ้างคะลองแบบลองบอก
ก็แล้วแต่
อ่ะคิวหนึ่งสมมติคิวหนึ่ง
คิวหนึ่งก็ถ้าต่ำสุดก็ 3,000 สูงสุดก็เป็นหมื่น 15,000ก็มีหรอ
จะโดดตึก3 ชั้น
อ๋อ
ถ้า3 ชั้นก็ต้องมี 20,000 30,000ขึ้น
โอ้ ไอเนี่ยพี่คุณครูทุกคนก็ไปกระโดดไปอะไรมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
ถ้านอนข้างล่างนี้เรียกผมได้
ไม่แต่จริงพี่ใช้ได้นะพรุ่งนี้พี่ว่างไหม
เอ้ยพี่ มาเลย
โดดไม่ได้
มีคิวเผาตัวอยู่
จริงเหรอเผาเฉยๆแล้วก็วิ่งข้างล่าง
เผาแล้วก็เข้าวัดเลยพี่
โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะฮะ Guy Haru Family ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณปันนาสตันอะคาเดมี่ด้วยนะคะที่ให้ความรู้กับพี่กับจ๋ากับพี่ทิศเนาะให้เราได้มาแบบฝึกเป็นสตันก็สนุกดีก็จะนำไปใช้เนาะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาหาจะกลับมาเที่ยว เรียกพวกหนูได้นะคะอะไรที่แบบง่ายๆอะค่ะ
ได้มีปัญหา
ได้เลยค่ะพี่ตองเผาตัว ไม่ต้องเผาก็ดำแล้วนะ ลาไปก่อนวันนี้เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปทำอาชีพอะไรหรือจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรเนาะก็ฝากตามน้องพี่นี่เราให้เราด้วย
ครับรายการเราทางช่องกายฮารุมีอีกมากมายสนุก นะ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สูงแล้วตอนนี้ยากแล้ว
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ลง
อุ้ยสูง
เฮ้ย ดีไป แขนไม่ไปใช่ไหม ไป
ตามมือตามมือตามมือ
ชิดอาขาชิดกัน
ชิดไว้ เออ